ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าว ขอน้อมกราบสวัสดีพี่วันชิตาวันชานนท์และ กัลยาณมิตรธรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสรวีแสนสุขขอถือโอกาสมาแบ่งปันธรรม ในหัวข้อความหมายของคำว่าตถาคต ซึ่งได้เรียบเรียงมาจากหนังสือคู่มือทำวัดสวดมนต์ฉบับต้นแบบ ของพระครูวินัยทรเอี่ยมอภิชาโต อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ คำว่าตถาคตเป็นคำที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกหรือตรัสถึงพระองค์เอง เช่น อานนท์สังเวชนียสถานสี่แห่งนี้เป็นสถานที่ ที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู สังเวชนียสถานสี่แห่งมีอะไรบ้าง คือ 1. สังเวชนียสถานที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยระลึกว่า ตถาคตประสูติที่นี้ 2. สังเวชนียสถานที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยระลึกว่าตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณ ที่นี้ 3. สังเวชนียสถานที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยระลึกว่า ตถาคตทรงประกาศธรรมจักรอันยอดเยี่ยมในที่นี้ 4. สังเวชนียสถานที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรไปดู ด้วยระลึกว่า ตถาคต ได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุในที่นี้ ส่วนความหมายของคำว่าตถาคตมีความหมายอยู่ 8 ประการ คือ 1. หมายความว่า พระผู้เสด็จมาแล้วอย่างนั้น คือเสด็จมาบำเพ็ญพุทธจริยา เพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกเป็นต้น เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆ อย่างไรก็อย่างนั้น 2. พระผู้เสด็จไปแล้วอย่างนั้น คือทรงทำลายอวิชชาสละปวงกิเลส เสด็จไปเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆ อย่างไรก็อย่างนั้น 3. พระผู้เสด็จมาถึงตถลักษณะ คือทรงมีพระญาณอย่างรู้เข้าถึงลักษณะที่แท้จริง ของสิ่งทั้งหลายหรือของธรรมทุกอย่าง 4. พระผู้ตรัสรู้ตถธรรมตามที่มันเป็น คือตรัสรู้อริยสัจสี่ หรือปฏิจจสมุปบาท อันเป็นธรรมที่จริงแท้แน่นอน 5. พระผู้ทรงเห็นอย่างนั้นเอง คือทรงรู้เท่าทันสัพพะอารมณ์ที่ปรากฏแก่หมู่สัตว์ ทั้งเทพและมนุษย์ ทั้งสัตวโลกตลอดถึงเทพถึงพรหม ได้ประสบและพากันแสวงหา ทรงเข้าใจสภาพที่แท้จริง 6. พระผู้ตรัสอย่างนั้น หรือมีพระวาจาที่แท้จริง คือ พระดำรัสทั้งปวง นับแต่ตรัสรู้จนถึงเสด็จ ดับขันธปรินิพพาน ล้วนเป็นสิ่งที่แท้จริงถูกต้อง ไม่เป็นอย่างอื่น 7. พระผู้ทำอย่างนั้น คือตรัสอย่างใดทำอย่างนั้น ทำอย่างใดตรัสอย่างนั้น 8. พระผู้เป็นเจ้าหรืออภิภู คือทรงเป็นผู้ใหญ่ยิ่งเหนือกว่าสรรพสัตว์ ตลอดถึงพระพรหมที่สูงสุด ทรงเป็น ผู้เห็นถ่องแท้ทรงอำนาจ เป็นพระราชาที่พระราชาทรงบูชา เป็นเทพแห่งเทพ เป็นอินทร์เหนืออินทร์ เป็นพรหมเหนือบรรดาพรหม ไม่มีใคร จะอาจวัดหรือทัดเทียมพระองค์ด้วยศีลสมาธิ ปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะ ได้เป็นต้น นี่คือความหมายของคำว่าตถาคตทั้ง8อย่างค่ะ บุญใดกุศลใด ที่เกิดจาก การ แบ่งปันธรรม ของข้าพเจ้า ในวันนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญนี้กุศลนี้ แด่พ่อพระพุทธเจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ทุกพระศาสดาทุกพระศาสนา และพี่บัญชิตาวันชานนท์ และผลบุญใด ที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในวันนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า และกัลยาณมิตรธรรมทุกท่าน ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุก่อนสิ้น อายุขัยด้วยเธอ สาธุสาธุสาธุ นิพพานะสุขังนิพพานะ ปัจจโยโหตุ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ